Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมังกร หรือชาวลัคนาราศีมังกรด้วยนะคะ วันนี้จะกลับมาเจอกันในสถานการณ์ความรักเนาะ ความรักนะคะ รับชมรับฟังได้ในทุกๆสถานะ คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็รับชมรับฟังได้นะคะ เดี๋ยวจะมีให้ทุกสถานะเลยเนาะ มาเริ่มต้นกันในภาพรวมก่อนนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา การทำนายนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ ให้แอบเห็นว่าชาวราศีมังกร ชาวลัคนาราศีมังกร เป็นช่วงที่คุณอ่อนไหวหนักมากนะคะ ในเวลาที่ผ่านมาอ่อนไหวหวั่นไหวกับสถานการณ์แวดล้อมหลายสิ่งอย่าง บางคนมีเรื่องต้องจัดการ มีเรื่องต้องแก้ปัญหานะคะ ไม่ซ้ำกันแต่ละวันเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน เรื่องของครอบครัว เรื่องของคนใกล้ชิดนะคะ สภาพแวดล้อมต่างๆ มันเหมือนตัวคุณเนี่ยเป็นตัวกลางในหลายๆปัญหา หรือคนรอบข้างให้ความสำคัญว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ อาจจะเป็นที่พื้นดวงของคุณเนี่ยมีความยุติธรรม หรือว่ามักจะเป็นตัวกลางในการแก้ไขปัญหาให้กับใครหลายๆคนนะคะ น่าจะเป็นช่วงที่หนักใจไม่แพ้กันเนาะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเจ็ดดาบมันบ่งบอกว่าเหนื่อยนะคะ เหนื่อยหลากหลายปัญหา ปัญหานิดปัญหาหน่อยปัญหาเล็กน้อยเต็มไปหมด แต่มันไม่สามารถที่จะบอกความในใจให้กับใครได้รับรู้ได้ มันเหมือนจะต้องเก็บปัญหานั้นเอาไว้อยู่แต่เพียงผู้เดียวนะคะ การกระทำกับความรู้สึกเนี่ยมันจะค่อนข้างสวนทางกัน บางทีความรู้สึกก็แย่นะคะ พุนไปหมดแล้วนะในหัวใจคุณหรือในความรู้สึกลึกๆของคุณ แต่มันอาจจะต้องเข้มแข็ง เนาะ เข้มแข็งเพราะคนรอบข้าง เข้มแข็งเพราะครอบครัวต่างๆ เพราะว่าไม่อยากให้ใครต้องมาดึงพลังงานลบไปจากเรา มันเหมือนกับคุณยังแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างอยู่ด้วย ช่วงนี้เจ็บแต่ไม่สามารถบอกใครได้ เหนื่อยแต่ไม่สามารถจัดการปัญหาใดๆได้ แล้วก็ยังคงต้องต่อสู้กับหลายๆอย่าง จนบางครั้งอาจจะเห็นได้ชัดว่าผจญภัยกับความเหนื่อยแต่เพียงลำพังนะคะ The Hermit มันบ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยเริ่มมีการป้องกันตัวเองสูงมากขึ้นแล้ว นะคะ เรื่องราวส่วนตัวหรือปัญหาส่วนตัว ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายใจกับการที่จะอธิบายให้ใครฟัง รวมไปถึงคนรักด้วยเนี่ย คุณก็จะพอและ จะไม่พูดและจะนิ่งอยู่กับตัวเองและ แล้วก็จะเข้มแข็งเนาะ พยายามปรับสมดุลหัวใจตัวเองไปนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่แล้วนะในช่วงนี้ สี่เหรียญ มีความกล้าๆกลัวๆกับการที่จะไว้ใจใคร เหมือนไม่ค่อยเชื่อมั่นในการที่จะ ให้ใจใครแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสามดาบ โดนหักหลังมาด้วยหรือเปล่า โดนหลอกเป็นตัวกลางไปจัดการปัญหาให้กับเขา ไปเคลียร์ปัญหาให้กับเขานะคะ ก็กลายเป็น เหมือนกับว่าเราเป็นคนผิดไปโดยปริยาย หรือในฐานะความรักเนี่ยอาจจะเจอกับเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์รักสามเศร้าเนาะ คนรักของคุณให้ความสำคัญกับอย่างอื่น มากกว่าที่จะแคร์ความรู้สึกคุณจนบางทีเหมือนพูดไปหรือพยายามจัดการมันก็ดูยังไม่มีทางออก ก็ไม่อยากที่จะเป็นประเด็นไม่อยากที่จะเป็นปัญหา ณ เวลานี้อะค่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณอดทนนะ แต่ความอดทนนั้นเนี่ยมันมีสี่ถ้วยเกิดขึ้น เริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เรากำลังเป็นหรือสิ่งที่เรากำลังทำ จะเห็นได้ชัดว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกร เริ่มเย็นชามากขึ้นนะ เริ่มเย็นชา เริ่มแคร์ตัวเองมากขึ้น แล้วก็บางคนเนี่ยเขาอาจจะมองว่าดูช่วงนี้คุณดูเหม่อลอยนะคะ ดูไม่ค่อยมีอารมณ์อยากจะสุงสิงอะไรกับใครสักเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ถือว่าคุณสามารถจัดการได้นะ ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกรในทุกๆขั้นนะคะ คุณเป็นคนที่จัดการได้แหละ วางตัวดีนะคะ รู้วิธีในการจัดการปัญหาในทุกๆเรื่องนะคะ ถือว่าโอเค ไม่ได้หนักหนาสาหัสมากจนเกินไป แล้วก็ได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น อาจจะมีบ้างอารมณ์ของความเหนื่อย อารมณ์ของความอ่อนไหว แต่ทุกๆสถานการณ์เราก็สามารถผ่านพ้นมันไปได้ มาดูสถานการณ์คนโสดกันนะคะว่า ชาวราศีมังกร ลัคนาราศีมังกร คนโสด เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ความรักคนโสดนะคะ คนโสดณตอนนี้เนี่ย พลังงานคนโสดของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย สี่ไม้เท้านะคะ สามดาบ เพิ่งอกหักจากคนที่แอบรักแอบชอบมาด้วยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเพิ่งจบกับความสัมพันธ์รักครั้งเก่าที่มีมือที่สามมีตัวกลางนะคะ ครอบครัวต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ คนโสดแอบมองว่าช่วงนี้เนี่ยคุณยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครแบบจริงๆจังๆเนาะ เหมือนกับณตอนนี้เนี่ยคุณเริ่มมีในเรื่องของเหตุผลมากขึ้นกับหัวใจและเริ่มพิถีพิถันในการเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ พิจารณามากขึ้น ยังเอาแน่เอานอนกับหัวใจตัวเองไม่ค่อยได้ บางทีเราก็คาดหวังว่าต้องการใครสักคนที่ซื่อสัตย์รักเราจริง มีเราเพียงแค่คนเดียว หรือต้องการความสัมพันธ์ที่มันมีความชัดเจนนะคะ เปิดตัวอะไรต่างๆ ให้มันมีความเคลียร์ แต่บางทีเราก็รู้สึกนะคะ ในการย้อนกลับมาดูหลายๆอย่าง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะ เราผิดหวังมาเยอะ เราเจ็บมาหลายอย่าง เราจัดการกับปัญหา จนหลายๆท่านเนี่ย ชาวราศีมังกรคุณเองเนี่ยอาจจะผจญภัยอยู่กับความเหนื่อย เป็นคนจัดการปัญหาให้กับคนรักตลอดเวลา พอมาถึงณจุดนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสิงหาคมที่คุณเนี่ยมีความคิดที่ต้องการใครสักคนที่คบกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัจจัยต่างๆหน้าที่การงานที่พร้อมจะดูแลพร้อมที่จะ support ช่วยเหลือเกื้อกูลแบ่งปันกันและกันไปได้ในอนาคตไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียวในการ support ในทุกๆเรื่องมันเหมือนคุณต้องการความแฟร์มากขึ้นกับความสัมพันธ์แล้วตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีเป้าหมายอย่างชัดเจนนะคะยังไม่ได้มีสเปคแบบตรงตัวสักเท่าไหร่ใจตัวเราเองก็ยังมีความสองจิตสองใจอยู่บ้างเป็นบางครั้งนะแต่มองดูเนี่ยคุณจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยด้วยนะคะอาจจะเป็นคนที่ เกิดในชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงหรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะได้เจอกับใครบางคนที่รู้สึกว่าตรงสเปคนะคะตรงใจเจอกันปุ๊บแล้วรู้สึกว่ามัน spark กันเลยเนาะแต่ถามว่าคุณกล้าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครไหมให้แอบมองว่าชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรคุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจคุณเองเนี่ยให้กับใครแบบจริงๆจังๆสักเท่าไหร่ถ้าเป็นการพูดคุยหลายๆท่านอาจจะได้มีการพูดคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียทางโลกออนไลน์ทางเว็บไซต์เว็บเดทเว็บหาคู่หรือหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคุยกับคนทางไกลคุยกับคนเก่าๆนะคะที่มีการวนเวียนเข้ามาในชีวิตแต่ตัวคุณเนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะเปิดใจแบบจริงๆจังๆเนาะเจ็ดเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงการดูๆกันไปก่อนบ่งบอกถึงใช้เวลาเป็นตัวการในการตัดสินใจณเวลานี้เนี่ยคุณวางแผนหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำมากๆจนบางทีไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลยเรื่องของความรักนี่อาจจะมองข้ามมองผ่านไปก่อนยังไม่ได้เปิดใจสักเท่าไหร่นะคะเจ็ดดาบด้วยเนาะก็ยังเป็นการปิดกั้นหัวใจอยู่นะคะยังไม่พร้อมยังไม่อยากจะชัดเจนบางทีก็อาจจะเพิ่งผิดหวังกับคนที่แอบรักแอบชอบอาจจะไปรู้ข่าวเรื่องราวของเขามาว่าเขามีใครอยู่ในใจอยู่แล้วมันก็อาจจะยังทำให้คุณรู้สึกว่าไม่กล้าคาดหวังกับความสัมพันธ์นะคะ ไปต่อกันที่คนมีคู่นะคะขอเริ่มคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันก่อนละกันเนาะคนรักที่ยังดีๆกันอยู่นะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย The Devil นะคะ ความรักดีๆของคุณเนี่ย สองไม้เท้าน่าจะมีเกณฑ์ได้พูดได้คุยได้วางแผนในการทำอะไรบางอย่างร่วมกันในอนาคตใครที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนาะอยู่ไกลกันก็มีการวางแผนที่จะมาเจอกันนะคะเริ่มจัดเวลาจัดสรรเวลาให้ทุกๆอย่างมันลงตัวเพื่อที่เราจะได้มีเวลามาอยู่ใกล้ชิดกันได้มาอยู่ใกล้กันมากขึ้น The Devil มันบ่งบอกว่าความรักของคุณเนี่ยจะมีความลึกซึ้งมากขึ้น มีความละเอียดอ่อนมากขึ้นและเขาคนรักของคุณเนี่ยก็ต้องการที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์หลายๆคนเริ่มพูดคุยกันในเรื่องของอนาคตการมั่นหมายการแต่งงานการมีทายาทมีบุตรมีบริวารเกิดขึ้นบ้างแล้วนะคะแต่ความคิดเห็นของคุณและคนรักมันก็อาจจะยังมีไม่ตรงกันบ้างในบางเรื่องแต่โดยรวมเนี่ยคนรักของคุณนะคะเขาก็ยังแคร์ความรู้สึกคุณแล้วก็รับฟังกับสิ่งที่คุณร้องขอหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองนะคะส่วนใครที่มีความสัมพันธ์ที่มีปัญหากันจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย จะได้ปรับความเข้าใจกันดีขึ้นนะ จะได้ปรับความเข้าใจกันดีมากขึ้นนะคะแล้วก็จะได้มีการให้อภัยกันได้พูดความจริงต่อกันใครไปทำอะไรผิดมาหรือมีประเด็นมีปัญหาอะไรมาเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่เรื่องราวเหล่านั้นมันจะจบสิ้นจะไม่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือหนักใจในเวลาที่ผ่านมาเรื่องใดที่เรารู้สึกว่าเขามีปัญหาอะไรปิดบังเราหรือเปล่าหรือกำลังโกหกอะไรเราไหมนะคะหลายๆท่านเนี่ยในเวลาที่ผ่านมาสำหรับคนที่มีประเด็นมีปัญหากันเนาะหลายๆคนอาจจะเจอกับเรื่องราวรักสามเศร้านะคะปัญหาเรื่องมือที่3ปัญหาที่เขาแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าคุณหรือว่าบางทีเนาะติดงานมากจนเกินไปทำงานมากจนเกินไปแต่พอเราไม่พูดเขาก็ไม่อะไรทั้งนั้นนะคะก็ไม่มีการตอบสนองใดๆกับเราจนบางทีความรู้สึกที่มันสะสมของคุณอาจจะทำให้คุณเกิดอาการน้อยอกน้อยใจและหันกลับมาคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆมากขึ้นนะคะก็ต้องบอกแหละว่า ในช่วงสิงหาคมนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้พูดได้คุยได้เคลียร์นะคะได้ปรับความเข้าใจแต่ว่าการคุยการเคลียร์มันก็ยังต่างฝ่ายต่างยังรู้สึกว่าอาจจะยังมีเหตุผลที่ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่ นะคะจะได้พูดคุยจะได้เคลียร์กันแหละเนาะเราก็จะสบายใจขึ้นมาเปาะหนึ่งแต่มันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเรานะคะระวังในเรื่องของการทะเลาะระวังในเรื่องของการขัดแย้งกันด้วยละกันเนาะใครที่รอคอยการมีลูกมีบุตรมีบริวารช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆแล้วนะคะที่เราจะได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันได้มีเวลาให้กันในเชิงของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังในความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะต้องบอกเลยว่าความรักของคุณเนี่ยมันยังมั่นคงอยู่ แต่ต้องระวังในเรื่องของความเบื่อหน่ายกันเกิดขึ้นบ้างบางทีไม่มีอารมณ์กันทั้งสองฝ่ายในการคุยกันพอคุยกันเรื่องเดิมๆคุยกันแล้วกลายเป็นทะเลาะกันเหมือนจากปัญหาเล็กๆมันเป็นปัญหาบานปลายไปนะคะมันไม่จบสิ้นบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยไม่มีอารมณ์จะคุยกับคนรักหรือรวมไปถึง เวลาที่เราต้องคุยกันนะคะบางทีเราก็เมินเฉยบ้างไม่ค่อยอยากที่จะสุงสิงไม่ค่อยอยากโรแมนติกเท่าไหร่นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันนะคะก็ให้ความสำคัญกันและกันมากขึ้นหนึ่งเหรียญบ่งบอกถึงการเซอร์ไพรส์กันบ้างเล็กน้อยก็ยังดีนะคะซื้ออะไรมาให้กันและกันสั่งอะไรพิเศษพิเศษทางโลกออนไลน์มาให้นะคะเป็นเหมือนกับดูนิดนึงว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็อาจจะเป็นส่วนเติมเต็มนะคะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดูเบื่อหน่ายกันมากจนเกินไปเนาะ มาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรช่วงสิงหาคมนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง มาเดทเลยนะเนี่ย แต่ต้องขอดูไพ่ถัดไปนิดนึงนะคะแฮงแมน สามดาบค่ะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรคนที่เข้ามาพูดเข้ามาคุยในชีวิตคุณเนี่ยมันเหมือนกับเขาต้องการที่จะเข้ามาทดลองในการคุยหรืออาจจะเรียกได้ว่าอยากจะคุยกับเราแบบเรียนรู้ดูใจคุยกันเล่นๆไปก่อนยังไม่ได้คาดหวังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เขาอาจจะเพิ่งจบกับรักครั้งเก่ามาก็ได้หรือว่าตัวคุณเองก็ได้ที่มันยังมีความกล้าๆกลัวๆกับการที่จะชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มต้นในการคุยกันต้องแอบไปดูนิดนึงละกันเนาะว่ามันเป็นการรักข้างเดียวใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกจริงขึ้นมาระหว่างทางหรือเปล่านะคะเพราะเนื่องจากว่าคนหนึ่งเนี่ยเหมือนต้องการเพียงแค่เรียนรู้กันไปเรื่อยๆก่อนดูใจกันไปเรื่อยๆก่อน ยังรู้สึกว่าไม่อยากที่จะลงเอยหรืออาจจะยังมีสเปคยังมีความคาดหวังอะไรอยู่ในใจ แผนการตัวเองคือเขายังไม่นิ่งพอยังหาตัวเองไม่เจอเลยยังไม่สามารถทำตามใจทำตามเป้าหมายในชีวิตของตัวเขาเองหรือตัวคุณเองได้เลยจึงเป็นสถานการณ์ที่ความรักที่ไม่ชัดเจนนี้เนี่ยมันน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกเกินเลยรู้สึกมากกว่าอีกฝ่ายนะคะ แอบดูต่อไปว่าแล้วมันจะชัดเจนไหม ไพ่พระโทษทีค่ะให้ห้าไม้เท้า The Hermit Judgment ความรู้สึกนี้อะค่ะมันเป็นความรู้สึกที่เจอปุ๊บแล้วรักปั๊บ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วมากๆเป็นความรู้สึกที่มันก็ตรงสเปคกันไวเกินกว่าที่จะเข้าใจแต่พอเราได้คุยกันไปสักพักกับสถานะในเรื่องของการศึกษากันเนี่ยมันเหมือนกับตัวเขาเองยังไม่พร้อมเปิดใจในการคบในการเคลียร์แต่ก็ยังอยากที่จะแอบส่องแอบดูแอบชอบเรามันเหมือนยังมี การป้องกันตัวเองค่อนข้างที่จะสูงยังมีกำแพงหัวใจยังมีความซับซ้อนยังมีความกลัวยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยหัวใจนะคะต้องบอกเลยอะค่ะว่าความสัมพันธ์สิงหาคมนี้เนี่ยเราจะยังได้มีกันและกันอยู่ เราจะยังได้พูดได้คุยได้เจรจาได้ปรับความเข้าใจกันมากกว่านี้แหละความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบสิ้นแต่มันก็ยังไม่ได้ถึงกับขั้นที่ชัดเจนแต่คุณจะรับรู้มากขึ้นว่าเขาต้องการที่จะให้คุณอยู่ในสถานะไหนหรือต้องการที่จะคุยกับเราเนี่ยไปไกลแค่ไหนจะตกอยู่ในความชัดเจนแบบนี้เนี่ยความไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยไปนานแค่ไหนคือหลังจากนี้ไปนะคะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราอาจจะคุยกันไปเรื่อยๆแบบไม่มีอนาคตก็คือจะต้องคุยกันในฐานะไม่ชัดเจนไปถึงเมื่อไหร่แต่พอในช่วงสิงหาคมเนี่ยเราจะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นเราจะได้พูดคุยยอมรับในเงื่อนไขของกันและกันมากขึ้นว่าถ้าเราคบกันไปอีก3เดือน5เดือน6เดือนเนี่ยเขาพร้อมจะชัดเจนกับเราแล้วนะพร้อมจะตัดสินใจคบพร้อมจะเริ่มต้นใหม่แล้วก็แต่งงานเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะคะดูความรู้สึกคุณหน่อยเนาะ อัศวินถ้วย Temperance แล้วก็7เหรียญ พอมันไม่ชัดเจนเนี่ยณตอนนี้ใจคุณก็เริ่มละหองละแหงใจเริ่มมีความแปรปรวนใจเริ่มเปลี่ยนไปบ้างแล้วเริ่มกลัวเหมือนกันนะคะไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกันบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าทบทวนตัวเองดูแล้วเนี่ยเราก็มีอะไรดีๆหลายๆอย่างที่ เรายังสามารถไปเจอกับคนรักใหม่ๆที่เขาพร้อมจะชัดเจนแบบไม่ให้ความหวังเราไม่ได้มาเล่นกับความรู้สึกเราแบบนี้ช่วงนี้ต้องระวังนะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรหัวใจคุณจะหวั่นไหวมากขึ้นนะคะใจคุณจะไม่หนักแน่นเท่าเดิมแล้วใจคุณจะรู้สึกสบาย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 ในที่นี้ก็คือใช่ก็ใช่ถ้าชอบเราก็พร้อมชัดเจนเพราะเราเองก็ชอบเหมือนกันรู้สึกตรงสเปคเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ามันช้าเกินกว่าที่เราจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยเขากำลังมีเราเอาไว้เป็นตัวเลือกหรือคบเราไว้เผื่อเลือกคบเราเล่นๆอย่างเดียวไหมเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลามันทำให้คุณเนี่ย ต้อง เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกแบบเสียเวลากับสิ่งที่ต้องรอคอยโดยไม่มีจุดหมายปลายทางมันสบายใจก็จริงแต่มันไม่รู้ว่าจะต้องสบายใจไปถึงเมื่อไหร่ใจเราก็ยังกระวนกระวายอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยแอบมองเลยว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเราจะได้พูดคุยกันมากขึ้นนะคะเขาจะไม่นิ่งจนทำให้คุณรู้สึก ไม่สบายใจนะคะคุณจะมองเห็นทิศทางมากขึ้นเนี่ย5ไม้เท้า5ถ้วยมันบ่งบอกว่าคุณจะ โฟกัสตัวเองมากขึ้นให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นถ้าเกิดว่าหลายอย่างมันไม่ชัดเจนถ้ายังโสดอยู่แล้วไม่มีใครเข้ามาสักทีเนี่ยคุณก็จะให้ความสำคัญกับการงานการเงินชีวิตตัวเองแล้วเราก็จะไม่โฟกัสที่ใครและใครเข้ามาก็คุยไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครเป็นหลักถ้าถูกใจกับใครคุณก็จะชัดเจนเลยคุณจะไม่มาคิดเล็กคิดน้อยคิดทบทวนอะไรเยอะแยะและคุณรู้สึกว่าเวลามันเป็นสิ่งที่มีค่ามากขึ้นนะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรทุกอย่างก็มาในทิศทางที่บวกแหละอยู่ที่ว่าความหนักแน่นของคุณในช่วงนี้นะคะช่วงนี้คุณอ่อนแอนิดนึงนะเข้มแข็งเข้มแข็งนะคะหนักแน่นเอาใจช่วยจ้า โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่นะคะถ้าชอบในการทำนายยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ